ว่า เขาหยุดงานอะไรที่เขาก็จะไปเยี่ยมกัน เขาบอกว่าอาทิตย์แรกญาติเขานอนติดเตียง ทำไมไปอาทิตย์ที่สองทำไมเขาลุกขึ้นมาทำกับข้าวให้ลูกให้หลานเขากินทั้งที่เขานอนแซวติดเตียงเหมือนคนไม่มีกำลังวังชา น้องชายก็ถามว่าเอ้าแม่ไปได้ ยาตัวไหนมาล่ะทำไมถึงแข็งแรงขึ้นนะคะ น้องชายก็ไปสอบถามเพราะว่าที่บ้านตอนนี้มีแต่คนป่วยเนาะเหมือนแบบอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆมาดูแลคนที่บ้านนะคะก็ปรากฏว่าเขาบอกว่านี่ไงสนิตินเมื่อก่อนเนาะหลายปีแล้วเพราะว่าดิฉันป่วยมาตั้งแต่ปี54นะคะทุกท่านนับมาเลยปีนี้ปี65แล้วกี่ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะถามผู้จัดการเหมือนกันน้องนกนะคะทำไมไม่เอาคนใหม่ๆมาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าอยากเอาคนเก่าๆที่กินแล้วอ่ะแล้วยังมีชีวิตอยู่มาเล่าให้ฟังว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันดีจริงๆนะอะไรเงี้ยขนาดกินมาตั้งหลายปีเราก็ยังไม่ตายใช่ไหม ถ้าทุกท่านที่ป่วยนะคะอย่างสมมติว่าบางท่านอ่ะป่วยเป็นมะเร็งแต่ยังไม่อยากบอกใครว่าตัวเองป่วยนะคะอยากให้เปิดใจเลยว่า พอลิตินของเราอ่ะมันไม่ใช่ดีอย่างเดียวนะมันโคตรดีนะคะคือจากที่ดิฉันนะคะหน้าขึ้นฝ้าดำปีฝั่งเนี้ย ทานพอลิตินนะคะทานไปทานมามันหลุดออกอ่ะจากคนที่เป็นฝ้านะคะน้อยใจนะโอ้จากคนกลายเป็นผีอ่ะ เนาะเราจะไปใช้ชีวิตยังไงใช่ไหมไอ้เหลือนมข้างเดียวนี่ก็น้อยใจพออยู่แล้วเนาะ ยังมาทำให้เราขี้เหร่อีกนะคะ พอเรากินไปกินมามันได้ความสวยกลับคืนมาทุกท่านว่ามันเจ๋งไหมคะ นะคะอาการอ่อนเพลียนะคะอาการอ่อนเพลียที่เราเหนื่อยเราเดินขึ้นชั้นสองอ่ะเราจะต้องโหนบันไดนะคะหลังจากที่เราทานไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราเริ่มสังเกตตัวเองเนาะทานสีม่วงสีน้ำตาลสีฟ้านะคะเอามา3ตัวก่อนเอามาทดลองปรากฏว่ามันดีขึ้นอ่ะเลยไปถามน้องชายบอกว่าชุดมะเร็งนะมันมีกี่ตัว ขนาดเรากินไม่เต็มเซตอ่ะเรายัง ดีขึ้นขนาดนี้ใช่ไหม ปรึกษากันกับน้องชายน้องชายบอกว่าปิดวีใช้เงิน 65,000 ถึง 70,000 เลยนะไม่เป็นไรถอดทองในคอเส้นนี้นะคะอันนี้คู่ใจเลยนะคะ ปิดวีนะคะญาติมีกี่คนปิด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 ขึ้นเป็นมนุษย์ทองคำนะคะดิฉันเป็นมนุษย์ทองคำคนสุดท้าย นะคะ ก็คือความฝันของเราพอมันกินดีปุ๊บเฮ้ยทำเป็นธุรกิจดีไหมอะเนาะถ้าเราไปเล่าให้ใครฟังอ่ะอันนี้คนป่วยนะฉันกินแล้วฉันหายเป็นทุกท่านทุกท่านเชื่อไหม เพราะว่าดิฉันก็มานั่งฟังเหมือนทุกท่านนี่แหละแรกๆนะคะขี้อายด้วยวันนี้ก็ยังขี้อายเหมือนเดิม แต่ว่าอยากเล่านะคะ คือเล่าทีไรมันก็นะยังประทับใจทุกที พอเรากินแล้วเราดีแล้วเราอยากบอกต่อขี้อายยังไงก็บอกนะคะ เมื่อวานดิฉันยังเดินอยู่เพชรบูรณ์อยู่เลยนะคะ วันนี้ก็ได้นำมะขามหวานมาฝากอาจารย์ก๊อตด้วยนะคะ น้องนุกนะคะผู้จัดการ สมุทรสาครนะคะสาขาสมุทรสาครโทรไปพี่อ้อ มาแชร์ให้ทุกท่านฟังหน่อยสิเมื่อวานยังเดินอยู่เพชรบูรณ์นะคะยังไปทำสวนทำไร่คิดว่าถ้าเราไม่เจอพอลิตินจะไปทำไหวไหม ไปปลูกผักให้แม่นะคะไปปลูกถั่วปลูกแตงนะคะปลูกทุกอย่างที่เรากิน ก็คือนึกขอบคุณทุกครั้งนะนึกขอบคุณบริษัท Happy MPM ของเรานะคะขอบคุณท่านประธานนะคะที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้คนไทยได้ใช้ได้กินกันเนาะ ก็อยากจะเล่าว่า ความประทับใจนะคะ ทานพอลิตินแล้วดีใช่ไหมไปแนะนำพี่ๆข้างบ้านนะคะพอเขาเห็นเราดีขึ้นแข็งแรงขึ้นปรากฏว่าวันนั้นเราก็เล่าให้เขาฟังพี่หนูอยากจะบวชลูกชายแต่ตอนนี้หนูยังไม่มีตังค์สักบาทเลยเนาะเขาบอกว่าเฮ้ยมันใช้เท่าไหร่อะตังค์อะ ถ้าสมมติว่าพี่ไม่ต้องเอาเงินมาช่วยหนูหรอกมาช่วยหนูปิดวี ปิดวีเท่าไหร่ก็บอกว่าประมาณ 6-7 หมื่น แล้วก็เล่าให้แกฟังว่าถ้าพี่ปิดวีนะวีหนึ่งวีหนึ่งพี่จะได้เงินคืน 30,000 กว่าตอนนั้นวีหนึ่งก็ 12,000 คะแนนเนาะ แกก็ใจดีใจดีเนาะแกขึ้นเป็นVIP ก่อนแล้วแกก็ปิดแฟนแก คือทอมเนาะมีแฟนซ้ายมีแฟนขวา เราก็เลยเป็นอานิสงส์ของเรา พอเราได้ตังค์จากตรงนั้นใช่ไหม 2B 3B กับของแกนั่นแหละแล้วเราก็เอามาปิดลูกสาวลูกสาวก็ขึ้นเป็นสุดยอดมนุษย์ทองคำแล้วปีนั้นดิฉันก็ได้บวชลูกชายสมใจนะคะ มาที่บริษัทอันนี้คือยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง วันที่ 11 เป็นวันเกิดของดิฉันเดือนเมษาเนาะที่บริษัทก็มีรดน้ำดำหัวท่านประธาน ก็ ท่านประธานคะวันนี้เป็นวันเกิดดิฉัน ดิฉันขอพรหน่อยได้ไหมท่านบอกว่าอ้าวซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูก มาคนเดียวด้วยนะวันนั้นใจมากเลยนั่งรถมาจาก สมุทรสาครนั่ง539มาลงหน้าบริษัทของเรา มาคนเดียวนะคะ นั่นแหละมาขอพรก็พอรดน้ำดำหัวท่านประธานกับท่านรองเสร็จปุ๊บเดินออกไปตรงสะพานลอยจะขึ้นข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมเห็นคอทานไม่ใช่ขอทานเห็นคนขายลอตเตอรี่แต่เขาเป็นคนพิการนะคะ ดิฉันก่อนที่จะขึ้นรถมาหันไปเห็นรถหงายท้องอยู่เพราะมันใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ รู้สึกจะเป็น 164หรืออะไรป้ายทะเบียนเขาดิฉันก็จำได้ไม่ชัดเจนนั่นแหละก็เฮ้ยไอ้164มึงมานอนหงายท้องอยู่นี่แล้วเจ้าของจะเอารถไหนไปเที่ยวสงกรานต์ว่าอะไรเงี้ย มันแวบเข้ามาในความรู้สึกนะคะก็เลยซื้อ2ใบแต่บังเอิญมัน ข้างหน้ามัน ไม่เหมือนกันเพราะมันไม่ได้เป็นคู่เนาะแล้วก็ซื้อถ้ามี เลขตัวเนี้ยเอา2ใบเขาก็ดึงให้นะคะปรากฏว่าเราตรวจใบนั้นขึ้นเขียวปีเลยนะคะดีใจมากรางวัลที่5ได้ 20,000 ปีนั้นก็คือได้กำเงินแสนนะคะไปติดต่อท่านพระครูนะคะที่วัดหนองพระองค์นะคะละแวกแถวบ้าน ก็ไปถามท่านพระครูบอกว่าดิฉันอยากบวชลูกชายท่านพระครูจะเอาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องบวชอะไร ใน ที่ทำการบวชอะเนาะให้ท่านพระครูหาให้ท่านบอกว่าโยมอาตมาขอ 25,000 แล้วกันอ๋อไม่ต้องค่ะหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะลดให้ไม่ต้องลดค่ะเพราะว่าท่านกำลังสร้างเราไม่ได้รวยใช่ไหมแต่ว่าเงินที่เราได้มาเทวดาท่านประทานมาให้นะคะต้องขอขอบคุณบริษัท Happy APM มากๆนะคะ ได้